มดดำว่าไงอย่าร้อนตัวสิ ปารีณาไลฟ์ฟาดปมดาราปาร์ตี้ ฝากถึงมดดำอย่าร้อนตัว
ดารา นะคะ วันนี้มีดาราออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะเกี่ยวกับเรื่อง สาธารณสุข นะ คนแรกเลยที่อยากจะฝากถึงนะคะ สุดที่รักค่ะ สุดที่รัก หรือ มดดำ พอดีเปิดเป็นแฟนคลับข่าวใส่ไข่ของช่องไทยรัฐนะฮะ ก็ กรรชัยกับมดดำก็อ่านข่าวสนุกก็เลยชอบดู นะ ดิฉันเขาก็อ่านข่าวดิฉันนะคะว่าดิฉันฝากถึงดาราด้วย ว่า ก่อนที่จะโทษคนอื่นเนี่ย ช่วยหันมาดูตัวเองหน่อย นะคะ ว่าจัดปาร์ตี้กันหรือเปล่า ใส่หน้ากากกันหรือเปล่า นะคะ การ์ดตกกันไหม อะไรต่างๆ ไม่ได้พูดชื่อเลยตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวพูดชื่อเลยก็ได้ว่าหมายถึงใคร อย่าง ดาราจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ย หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ก็จะน่าจะเป็นน้ำหวาน น้ำหวานที่มีแฟนเป็นไฮโซอ่ะ ที่ว่าแฟนไฮโซเขาออกมา ประกาศ ประกาศว่าแฟนเขาปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม สุดท้ายตำรวจก็ไปพบ ว่าจับกลุ่มใหญ่กันกินข้าวในห้องอะไรเนี่ยก็ว่ากันไป นะ แล้วก็ในเรื่องของดาราที่ต้องกักตัว แต่ไม่กักตัว คือเขาเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยง แล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องไปกักตัวเนี่ย แล้วก็ไปออกไปซื้อกาแฟที่ร้าน นั่นก็คือดิฉันหมายถึงแต้ว แต่ตอนนั้นไม่ได้พูดชื่อนี้พูดชื่อชัดเจนนะ แต่มดดำเนี่ยมาพูด แบบ ร้อนนะแบบว่า ใครดิฉันมดดำไม่ได้จัดปาร์ตี้ นะคะ เหมือนกับไม่ได้พูดถึงมดดำหรอก แต่มดดำแบบร้อนตัวอะไรเงี้ย เนาะ ไม่ต้องร้อนมากหรอก อย่าลืมนะ ดิฉันน่ะแจ้งเกิดคุณนะ รู้ตัวไว้ด้วย ไม่ได้โม้ อ่า ไม่ต้องร้อนมาก ถ้ามดดำบอกว่ามดดำไม่ได้จัดปาร์ตี้ ไม่ได้แอบจัดปาร์ตี้ก็คือไม่ได้จัด นะคะ แน่ใจนะคะ เอาให้แน่ๆนะคะ ก็ฝากดาราทุกคนนะคะ เพราะว่าการติดเชื้อโควิดในกลุ่มดาราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดีเจ ดาราหนังหรืออะไรต่างๆเนี่ย แต่ละคนก็มีไทม์ไลน์ ต่างๆที่ปิดบังบ้างไม่ปิดบังบ้างเนี่ย แต่อันหนึ่งก็คือว่ามันก็เป็นการ คือต้องรู้อยู่แก่ใจอะนะ พวกดาราว่า ไปติดเชื้อมาได้อย่างไรนะคะ อยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีอะค่ะ นะส่วนการแสดงออกความคิดเห็นของดาราก็ใครอยากแสดงออกก็แสดงออกไป นะคะแต่คุณก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดของคุณแค่นั้นเองถ้ามันไป เอ่อเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือ ไปดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ย ก็ต้องว่ากันไป นะคะแต่สนธิยาก็ทำไม่ถูกนะ จะไปให้จะไปแบบไม่ให้เขาแสดงออกความคิดเห็นเลยเนี่ยมันไม่ได้ นะทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกความคิดเห็นตัวตัวรวมถึงตัวดิฉันเนี่ยที่แสดงออกความคิดเห็นถึงพวกดารา นะคะว่า ก่อนที่จะไปโทษคนอื่นเนี่ย หันมาดูตัวเองนิดนึง นะก็เป็นการแสดงออกความคิดเห็นของแต่ละคน